วัดปราสาทเนี่ยสร้างสมัยพระเจ้าปราสาททอง
ค่ะ
นะประมาณ400กว่าปี
ค่ะที่วัดปราสาทแห่งนี้มีไหมคะผู้ใหญ่ค่ะอยู่ข้างหลัง
มีค่ะ ด้านหลังเราอยู่ด้านหลังเราค่ะ
ไปเข้าไปข้างในกันคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ confirm มาเยอะเพราะว่าคนที่มาเนี่ยจะให้ข้อมูลกับเราเยอะมาก
ค่ะ
โทษนะครับคุณยาย คุณยายนั่งท่านี้ น้อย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 
อ๋อนับจังหวะเอง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลุยตามหนังนะคะรายการที่จะพาคุณไปลุยไปทำกิจกรรมตามหนังค่ะแล้ววันนี้หนังที่เรามาลุยตามในวันนี้ก็คือหนังที่มีชื่อเรื่องว่าผีโคตรโคตรค่ะ เป็นเรื่องราวของจิตรกรหนุ่มคนหนึ่งนะคะที่ต้องเข้าไปวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังในวัดเขานั้นต้องไปอยู่บ้านร้างที่อยู่ท้ายวัดค่ะบรรยากาศนั้นเป็นเรื่องราวของความหลอนและอาถรรพ์ที่อยู่ในเรื่องนี้มากมายเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะมาที่วัดปราสาทแห่งนี้นะคะต้องมาถามผู้ใหญ่เลยนะคะ
สวัสดีค่ะค่ะ
เล่าเรื่องราวของวัดปราสาทหน่อยค่ะผู้ใหญ่ว่าประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไร
คือประวัติความเป็นมาเนี่ยวัดปราสาทเนี่ยสร้างสมัยพระเจ้าปราสาททอง
ค่ะ
นะประมาณ400กว่าปี
ค่ะ
โบสถ์ที่เป็นเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของพื้นที่ตรงนี้เลยก็คือเป็นโบสถ์มหาอุด
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีหน้าต่างทรงสำเภาจีน
ค่ะ
หน้าบันเนี่ยจะเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑ
ค่ะ
แล้วก็ประตูทางเข้าเนี่ยจะใหญ่กว่าปกติกับโบสถ์ทั่วไปนะแล้วก็มีหลวงพ่อใหญ่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
สำหรับรายการลุยตามหนังของเรานะคะวันนี้มาตามเรื่องภาพยนตร์ผีโคตรโคตรตามรอยเรื่องนี้เลยทีนี้เราก็อยากเห็นว่าไอ้เรือนหลังวัดเก่าๆบ้านร้างที่มีเรื่องราวอาถรรพ์ที่วัดปราสาทแห่งนี้มีไหมคะผู้ใหญ่
มีค่ะด้านหลังเราอยู่ด้านหลังเราค่ะ
ค่ะอยู่ข้างหลัง ไปเข้าไปข้างในกันคุณผู้ชมค่ะ คนที่จะเล่าเรื่องบ้านหลังนี้นะคะก็คือพี่โอมพี่โอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยากรู้เรื่องบ้านเพราะว่าฟังประวัติวัดจากผู้ใหญ่มาแล้วบอกว่าอุ้ย
ครับ ครับ
มีประวัติยาวนานมาก
ก็วัดนี้อายุการสร้างเขาน่าจะ400กว่า
ค่ะเดี๋ยวจะให้พี่โอมพาเข้าไปดูข้างในคุณผู้ชมเพราะว่าที่เนี่ยก็คือปกติไม่ค่อยได้เปิดให้ใครเข้าไปหรอกแต่ว่ามีเรื่องราวพี่โอมเขาอยากจะเล่าให้ฟัง
ครับ สมัยที่หลวงพ่อฉลาดจำวัดจะไม่ได้เข้า
ค่ะ
จะเป็นเขตห้ามเข้าผู้หญิงเข้าไม่ได้เลย
ค่ะ อ๋อคือแยกไป
แต่ตอนที่บูรณะแล้วเนี่ยก็เปิดให้เข้าชม
ค่ะเราจะเข้าบ้านนี้นะคะเราต้องมีไหว้อะไรก่อนไหมคะพี่โอม
ก็ขอเจ้าบ้านครับ
หลายคนมักจะบอกว่าที่เนี่ยผีดุ มีผีเยอะ
ดุไหมอะครับ ไม่ดุครับแต่ว่าเยอะไหมเยอะ อันนี้ confirm มาเยอะเพราะว่าคนที่มาเนี่ยจะให้ข้อมูลกับเราเยอะมาก
ค่ะมีเรื่องราวมากมายคุณผู้ชมพี่โอมบอกว่า
แต่ไม่มีดวงจิตวิญญาณอื่นนะครับที่นี่มีเฉพาะหลวงพ่อฉลาดองค์เดียวข้างบนนี่มีสัมผัสอีกแบบครับขนลุกแล้ว
ค่ะ ค่ะ พี่โอมบอกใครเอ่ยที่บอกว่าขอ
ใช่ใช่ต้องขออนุญาตเมื่อกี้ขนลุกครับ บนนี้เป็นอีกชั้นหนึ่งซึ่งพอมีคนเดินพ้นบันไดขึ้นมาเนี่ยคุณปัดดูครับ
ใช่พี่โอมขนลุก
ขนลุกนี่ไม่ใช่อะไรนะท่านสื่อสารเราว่าท่านฟังอยู่
ค่ะ
ก็มีคุณยายแต่ว่าอันนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นเจ้าของบ้านเดิมหรือเปล่า
ค่ะ
ก็อยู่บนเตียงที่เห็นเนี่ยครับ เตียงนี้เป็นเตียงคาโนปี้ครับ ก็มีเสาสี่เสา
ค่ะ
ขึ้นโครงขึงม่านกลางมุ้งแต่คุณยายสั่งไว้
ค่ะ
โดยการสื่อสารผ่านคนที่เขารับประสาทรับสัมผัสด้านนี้ได้เนี่ยมาแจ้งกับเรา
ค่ะ ค่ะ
ว่าเอาไว้ได้แต่ยังไม่ต้องเอาใส่ม่งใส่ม่านให้เป็นเตียงเพราะว่าห้องนี้คือห้องพระ
ค่ะ
เวลาที่ทำกวาดเช็ดถูเสร็จแล้วเนี่ยเราเปิดหน้าต่างหมดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็เนื่องจากคุณยายเป็นคนโบราณ
ค่ะ
จะเปิดบทสวดทั้งวันก็ใช่ที่แต่บางวันเนี่ยเราก็เปิดบลูทูธเพลงระนาดเอกระนาดไทยเนี่ย
ค่ะ อา
แล้วผมก็รำอะไรเงี้ยครับ ก็รำไปเงี้ยรำอย่างเงี้ยแต่ว่าระหว่างที่รำเนี่ยเรารู้สึกว่าคุณยายชอบโทษนะครับคุณยาย คุณยายนั่งท่านี้
ค่ะ
น้อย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 
อ๋อนับจังหวะเอง
อันเนี้ยผ่านจากหน้าจอที่เราวิดีโอคอลคุยกัน
ค่ะ
ก็ทางนี้แล้วบอกอ่ะเฮียหันกล้องผมหันไปทางนู้น
ค่ะ
เห็นหน้าเราผู้หญิง3คนห่มสบายอยู่ด้านเนี้ย ยืนกระซิบกระซิบกันแบบว่าดูเขารำสิอะไรเงี้ยเขาชอบคือที่นี่มีคนใส่ชุดไทยด้วย
ค่ะ
ก็ 3-4 ท่านด้านนี้เป็นสบายสีแบบสมัยก่อน
ค่ะ
ก็ดูเราอยู่ แต่เขายืนยันว่าวิญญาณการสัมผัสรับรู้ที่นี่ทั้งตัวเราอย่างเนี้ยสดๆอย่างเงี้ยแล้วกับคนที่มาเที่ยวเนี่ยอันนี้มีจริง
ค่ะ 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 อืม
แล้วใครที่ไม่เคยมาที่นี่ถ้าได้ดูรายการแล้วอยากจะมาสัมผัสก็มาได้แต่ให้มากลางวันนะฮะ
ค่ะ มากลางวันนะคะ <chuckles> อย่าเพิ่งมา
ครับกลางคืนนี้คงไม่น่าจะดี
ค่ะไม่สะดวก
นะครับแต่วิญญาณเยอะฮะแต่ว่าเราอยู่แบบสบายใจเพราะเราให้บุญเขา
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้มาได้ข้อมูลมากมายค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่โอมมากๆเลยนะคะมาให้ข้อมูลนะคะ
นะครับ ก็เขาเรียกกันพี่โอมลุงโอมวัดประสาท
คนเดินบุญนะ
ใช่คนเดินบุญอ่ะคนเดินบุญใช่ ครับขอบคุณครับ
<chuckles>
ได้เดินชมรอบบริเวณวัดแล้ว
ค่ะผู้ใหญ่
แล้วได้ขึ้นไปชมเรือนปั้นหยาได้สัมผัสอะไรบ้างคะ
บอกเลยผู้ใหญ่ค่ะว่าคือดูในหนังเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าบรรยากาศจริงๆเป็นยังไงเรามาที่นี่เนี่ยรู้สึกได้เลยนะคะว่ามีพลังงานแล้วก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติในบางประเด็นบางอย่างนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าก็ไม่ใช่อย่าลบหลู่ดีกว่าสำหรับเรื่องนี้นะคะแต่ทีนี้ถ้าใครอยากจะแวะมาที่วัดปราสาทให้ผู้ใหญ่ฝากนิดนึงว่ามาทำบุญมาไหว้พระตรงไหนได้บ้างคะ
ค่ะ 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 ก็คือถ้าขอแนะนำเลยอันดับแรกเนี่ยเรามีโบสถ์มหาอุดนะคะเพราะเรามีภาพจิตรกรรมฝาผนัง
ค่ะ
แล้วก็โบสถ์เนี่ยจะแปลกตากับที่อื่นแล้วก็หลวงพ่อใหญ่ในโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์มาก
ค่ะ
ใครที่อยากจะมาเชิญชวนนะคะ
ค่ะ
เราได้มาสัมผัสกรุงศรีอยุธยา
ค่ะ
เราจะได้อินไปกับตรงนั้นด้วยว่า
ค่ะ
เราได้มาเมืองอยุธยาทั้งที่เป็นเมืองนนท์นะคะก็ขอเชิญชวนนะคะ
อืม ค่ะการที่เรามาที่วัดปราสาทที่นี่นะคะอยากให้คุณผู้ชมถ้าจะมาทำบุญนะมาในช่วงเวลากลางวันค่ะสำหรับรายการของเราเป็นกรณีพิเศษที่เรามา รับรู้เรื่องราวในช่วงเวลากลางคืนนะคะก็ได้รับอนุญาตจากทางวัดเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนใครที่อยากติดตามภาพยนตร์เรื่องผีโคตรโคตรนะคะคุณผู้ชมออกอากาศทาง True4U ช่อง 24 นะคะเวลา 4:30 นั่นเองค่ะและสำหรับวันนี้ลุยตามหนังนะคะรวมถึงผู้ใหญ่นะคะลูกปัดลาคุณผู้ชมไปก่อนหมดเวลาลงแล้วค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สนับสนุนโดยใส่แมสเว้นระยะห่างล้างมือ 12 วิถีประชาลงมือทำทันที